ผู้ค้ำประกันทั้งหลายฟังทางนี้เลยนะครับ มีกรณีหนึ่งนะครับที่ศาลเนี่ยยกฟ้องนะครับ กรณีที่ลงความเห็นว่าผู้ค้ำประกันนั้นน่ะไม่ใช่ลูกหนี้ร่วมนะครับ เรื่องราวเป็นยังไงนะครับ ไปฟังกันเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ กฎหมายเนี่ยกำหนดให้ผู้ค้ำประกันเนี่ยสามารถรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมได้นะครับ หรือพูดง่าย ๆ ว่าลูกหนี้เนี่ยไป สร้างหนี้ไว้เท่าไหร่นะครับ ผู้ค้ำประกันก็ต้องร่วมรับผิดกับลูกหนี้นะครับ ได้อย่างไม่จำกัดจำนวน เช่นลูกหนี้ไปกู้เงินมาหนึ่งล้านนะครับ ผู้ค้ำประกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกหนี้ร่วมด้วย ก็ต้องรับผิดชอบเงินหนึ่งล้านนั้นนะครับ ในต่อมาในปี ห้าเจ็ดห้าแปด นะครับ ก็ได้มีการยกเลิกนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ เลขที่ หกแปดหนึ่งทับหนึ่ง นะครับ ถือว่าเรื่องนี้นะครับเป็นโมฆะนะครับ ต่อมานะครับก็ยังมีฎีกานะครับ แปดสี่สองห้าทับสองห้าหกสาม นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากและมีรายละเอียดนะครับ ไปชมต่อได้ใน